เต็มที่
พี่ครับ
ในงานในงานบนเวทีคือหวานมากแล้วนะคะเมื่อกี้หยอด
หวานมาก
จริงเหรอ
จริง
ใช่เมื่อกี้อีกนิดเดียวเกือบโดน
อ๋อ
พี่อ้นชงดีครับ
โอ้เขิน
อ๋อ
อ้นชงดีครับ
มากเลยอ่ะหน้าแดง
แต่หมากก็น่าจะจากใจอะเนาะคนนี้แบบคนสุดท้ายของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออประโยคเมื่อกี้มันทัดใจมาก
ใช่ เหรอ
จริง
เหรอครับก็
ทัดใจเลยล่ะ
ก็ก็ตามนั้นครับตาม
เออ
พูดอีกทีได้ไหมคะ
นั้นครับ
พูดอีกทีได้ไหมคะ
บอกว่าอะไรนะผมพูดว่าอะไร
คนสุดท้ายของชีวิตอะไร
ก็คนนี้ก็คนผมมั่นใจแล้วก็เป็นคนสุดท้ายแล้วครับ
เออ คิมล่ะคะ
ดีดีมากดี
คิมล่ะคะ
ก็เหมือนที่พี่หมากพูดเลยอะค่ะค่อนข้างมั่นใจแล้วค่ะว่า
เออ เออ ว่าอะไรนะ
คงจะคงจะรอดก็รอดมาเจ็ดปีแล้ว
ใช่วันนี้เราก็เลยมาเปิดตัวเป็น Family Mart กัน
กลับเข้ามา
เออ
เออ
ใช่ ทั้งวันนี้แล้วก็ในอนาคตไง
เออ
อุ้ยอ่ะแล้ว
เออ
family หมากจริงๆยังไงคะตอนนี้หลายคนก็ลุ้นเหลือเกิน
Family โอเคมากเลยครับ
เออ
Family ตอนนี้โอเคมากครับก็น่าตามนั้น
เออ
ไม่ถึงอะไรหมายถึงว่าความไม่หมากหรือว่า
family ของหมาก
หมาก
อ๋อแฟนที่ออก <laughs> งงไปหมดแล้วเนี่ย
ของหมาก
โอเคมากครับโอเค
อ่ะอย่างอย่างทริปกระบี่ที่มันมีช็อตที่จับมือเหมือนสวมแหวนหลายคนก็
เออ
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ยยังไงขอหรือเปล่า
หรือจะใช่หรือเปล่า
อันนั้นแหวน
อันนั้นแฟนที่ที่เอาเอาให้เฉยๆไม่มีอะไร
แฟนแฟนเก่า ที่ให้เจ็ดปี
อ๋อ
ครับแล้วก็ที่ลงจับมือกันก็แบบบรรยากาศมันสวยไงเราชอบครับผมชอบ
เพลงมันเพราะ
ใช่ก็นั่งชิลอยู่
มันมันมี moment ไหมคะอยู่ดีๆมาจับมือกันในลักษณะนั้นอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้คือ
ไม่นะ
moment อะไร เป็นชาวบ้านอยากรู้ moment ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจับมือแบบนั้น
เป็นชาวบ้าน
อ๋อพอดีว่าเราไปเที่ยวกันแล้วก็ทางโรงแรมเขาจัดเอ่อโต๊ะดินเนอร์ให้สวยอะไรอย่างเงี้ยได้ได้มองเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขมาก
เออ
แล้วก็
บรรยากาศมันได้
องค์ประกอบในโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สวยดีค่ะพอแบบเห็นเลยเห็นไม้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยก็เลยลองถ่ายถ่ายเก็บไว้
อืม ก็เลยต้อง ก็ มันก็เลยต้องแหวนสักนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อ๋อ
วินาทีนั้นมันบรรยากาศมันชวนให้ลองอยากขอเลยไหม
ๆแน่แน
เออ่ ยังไงล่ะ
พี่ไม่ต้องถามหรอกพี่อะไรคือแบบถ้าถ้าถ้าจะถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะพวกพี่ก็ต้องรู้ก่อนอยู่แล้วแหละเออพี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะนะครับ
หรอ
เธอจะบอกเราก่อนเหรอ
<laughs>
<laughs> แล้วคิมล่ะพร้อมไหมล่ะอืม
ค่ะ
พร้อมไหมล่ะเราอ่ะ
เออ ก็ต้องน่าจะเหมือนกันรอจังหวะอะค่ะรอหลายๆอย่างทำงานก็ยังต้องทำอยู่แล้วก็
เก็บเงินเก็บเงินนะเก็บเงิน
เก็บเงินอีกสักนิดนึง
เออ
ยังไม่ถึงขั้นต้องแต่งหน้ารอเนาะ
ยัง ยังไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
<laughs>
อ่าอ่าแต่ชุดว่ายน้ำเห็นว่าลงรูปลงแล้วขอตรวจอนุญาตให้ผ่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ส่งให้ผมดูสามรอบ
จริงเหรอ
ใช่
เป็นยังไงคะ
พูบสามรอบ
พรูฟสามรอบ
ก็ เราก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันโป๊ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่แล้วก็สกรีนยังไงเผื่อแบบงานอื่นอะไรอย่างนี้ไงก็ เซ็นเซอร์ให้หน่อย
มีรูปที่ไม่ผ่านไหมคะที่ส่งให้ตรวจ
มี
โอ้มี
ยังไงคะ
<laughs> มีเยอะมีเยอะ
แสดงว่ามีหลายมุมที่ส่งไปแต่ว่า
มีเยอะ
รอดคือมุมนี้
ใช่ใช่
ที่ผ่านอนุมัติ
อนุญาต ฮะ
แต่กับชุดอะไรไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมหมากว่ามันแบบทูพีซอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาจริงๆเขาก็โตมากมากแล้วครับก็เขาก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> มันก็ไม่ได้ผิดดูผิดอะไรครับผม
อืม
ปกติพอไปทริปอะไรที่แบบว่าคิมจะต้องถ่ายเงี้ยจะต้องส่งชุดให้ดูก่อนไหม เอาชุดนี้ไป
ครั้ง
ใช่ครับ
นะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อืม
ใช่ครับ
เป็นคำสั่ง
เป็นคำสั่งเหรอ
<laughs> ไม่เขาก็น่ารักไงเขาก็แบบไม่อยากให้แบบหวงอะไรอย่าง
อืม
ไม่
เงี้ย
แล้วเรา
คือแบบเราจะเราจะถามหลายๆคนนะว่าแบบอันนี้มันเหมาะสมไหมแล้วก็ถามพี่หมากด้วย
ดีไหม
ได้แล้วพอแล้ว
แล้วก็ ถามที่บ้านด้วยถามเพื่อนๆด้วยว่าแบบเออถ้าลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรไหมอะไร
อืม
เออแล้ว
คือจะลงแต่ที่คิดเยอะมากถาม
คิดเยอะ
ก็ก็
เยอะมาก
คิดเยอะ
คิดเยอะนะแล้วก็กลัวดราม่าด้วยอะค่ะ
อ๋อ
เอา <laughs> ทำไม
แบบแบบไหนที่หมากรู้สึก
เดี๋ยวนี้เยอะ
มันเซนซิทีฟมาก
แบบไหนที่หมาก
ฮะ
เลย
รู้สึกว่าไม่โอเคชุดนี้แบบห้ามใส่เกิน limit
โอ้
เอาเสื้อคลุมออก
มันมันมันแล้วแต่มันแล้วแต่โพสต์มันแล้วแต่
มันจะคง
ใช่มันแล้วแต่โพสต์จริง
มันแล้วแต่เออ
อืมอืม
อ่ะ
ใช่
อาจจะอย่างที่นั้นณเดชน์ก็เข้าไปแซวหวานจนจะอ้วก
หวานจนจะอ้วกเออเพื่อนเพื่อนแซวอ่ะ
มันก็กวนไปอย่างนั้นแหละครับผมเข้าใจอารมณ์เลย
ๆนางก็ไม่ควรจะพูดประโยคนี้เลย
เออ
ยังไงคะคู่โดนเขายังไง
จริงๆจริงๆเราก็หมั่นไส้เขาเหมือนกันนะ
มันไส้มากทุก
ค่ะ
เออ
วันนี้ไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่แล้ว
ไปกันใหญ่เลยเหรอ
ใช่
ไปกันใหญ่
จริงแบบ
มันยังไงอาการมันเป็นยังไง
คือเดี๋ยวนี้เขาก็แบบ
อาการ สิ่งที่พวกคุณเห็นนะยังน้อย
เต็มที่อะ
โอ
สิ่งที่พวกเราเห็นเนี่ยโอ้โ
้
เออ
ห
หมั่นไหมหมั่น
ดีแล้ว
หมั่นไส้
ไหมพอมาเจอ
มันไหม
หมั่นไส้แหมทำมาเม้นเรา
กันหมั่น
เออ
ใช่
คู่เขา
เล่นตัวเอง
แต่เขาก็น่ารักเหมือนกันครับผมน่ารัก
อ่า
เวลาไปไหนด้วยกันสองคู่นี้จะต้องมีการแบบรับ
มาก
หวานหวานแข่งกันงี้เหรอ
ในการหวานอะไรอย่างเงี้ย
ๆโห
ขิงใส่กันหรือเปล่า
ขิงใจกัน
ไม่เลยผมไม่ได้ไม่รู้สิไม่รู้สึกเลย
เออ
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เออ
<laughs> ไม่รู้ครับเราก็ผมผมว่ามันเป็น feeling แหละสำหรับคนเอ่อสำหรับสองคู่อ่ะอันไหนที่เราอยากลงอันไหนที่อุ๊ยโทษครับ
เออ
เนี่ยหวานเกินมือไม้สั่น
เออ
อันไหนที่เราอยากลงอันไหนที่เราจะเป็นภาพที่เก็บความรู้สึกของเราดีๆไว้อย่างเงี้ยเราก็อยากจะเก็บไว้ในความทรงจำของเราเพราะว่า ไอ จี มันก็คือทรงจำของเราอันหนึ่งแหละนะฮะ
อืม เห็นณเดชน์บอกว่าจริงๆอ่ะแซวกันหนักมากกว่าในไดเรก
ครับ
เจอตัวจริง
ใช่หลังไม่เยอะเลย
อ่า
อ่ะทำถึงบ้านที่เขาใหญ่ที่พี่หมากลงใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
อ๋อ
เรียบร้อยดี
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
สวยงามมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดีใจภูมิใจมากเลยอ่ะพอเราเห็นแล้วเราก็เข้าไปแล้วก็ชื่นใจอ่ะเออมันเป็นสิ่งที่เราทำเองกับมือสร้างเห็นมากับดินอะไรเงี้ย
อืม เออ
อืม
ค่ะ
เออ
เป็นตามแบบที่วางเอา
ครับ
วางไว้หรือเปล่า
ไว้เป๊ะไหมคะ
เป๊ะ
เป๊ะเลยอะค่ะ
ใช่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรด้วย
ตาม
อืม
ดีโชคดีมากเลย
ไม่ไม่บานด้วยเหรอ
งบก็เป๊ะ
ไม่บาน
ไม่บาน
โอ้ยปัง
ไม่บานครับไม่บาน
เป็นความโชคดีของคนสร้างบ้าน
โชคดีมากเลย
อืม
ค่ะ
หมดไปเท่าไหร่คะตกลง
เออหมดไปเท่าไหร่สองคน
โอ้ย อย่าอย่าบอกยังไม่บอกดีกว่า
อ่ะ
เออใช่
สิบหลักเอ้ยไม่ใช่
เป็นเป็นสิบ
เอาบอกหลักบอกหลักบอกหลักอ่ะ
หลักสิบล้าน
โอ้ยไม่ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอก
ไม่เอาไม่บอกเดี๋ยว
เอ่อ
แปดหลัก
อันนี้เป็นบ้านพักตากอากาศเล็ก
อืม
จริงๆมันก็ไม่ได้เออมันเป็นบ้านเล็กๆแหละครับ
ๆไม่
อืม
อืมเอาไว้แบบเป็นหน้าหนาวอะไรเงี้ยอากาศดีๆเราก็จะแวะไป
ได้ใหญ่
เห็นมีแต่เพื่อนๆบอกอยากไป
ใช
ใช่
่
เปิดให้ไปหรือยัง
ได้ไปได้ไปลองอยู่หรือยัง
เดี๋ยวเรื่อง ก็ลองแล้วแล้วก็ไปวันหนึ่งแล้วก็มีพี่เอ่อที่รู้จักกันไปด้วยอะไรเงี้ย
มีวันนั้นไปวันหนึ่งใช่
อืม
เออก็ก็
มีดาวตกด้วย
โอ
ตามนั้นใช่
เอ้อ
แต่ผมไม่เห็นนะเขาเห็น
อ๋อ
ผมหันมาคุยกับเขาพอดีก็เอ้าหันกลับไปหมหายไปแล้ว
ใช่มันชิลมาก
อืมเออ
เออ
แสดงบ้านหลังนี้อยู่ตัวว่าเราสร้างด้วยกันก็ก็ไม่ขัดใจกันเลย
มี
ไม่เลยฮะไม่เลยใช่
อืมไม่มีอะไรที่แบบ
อย่างนี้มันก็เกื้อเกื้อกูลกันนะสิ
นี
พี่หมากตามใจมากกว่า
่
อ่า
เราก็ชอบในสิ่งที่เขาชอบ
อ๋อ
อ่าอ่ะหลังนี้เสร็จแล้วเรือนหอต่อไปใช่ไหมคะ
อย่างไง
ที่ไหนดี
ที่ไหนดี
ยังไง
มีใครแบบเออไดเรกมาได้ไหมฮะว่าแบบมีบ้านจะขายแถวแถวในกรุงเทพนะ
อ๋อ
ไม่สร้างแล้วเหรอซื้อต่อเลยเหรอ
ซื้อต่อซื้อต่อ
เออเออไม่ทำ
ยังยังยัง
ไม่ไม่เราก็ดูดูกันอืมดูดูกันเรื่อยๆครับไม่แต่เราก็ไม่ได้รีบนะ
ค่ะ
แผนเรียงค่ะว่าจะตรงไหนยังไงย่านไหน
เหมือนเดิม
ยัง <laughs> ไม่รู้เลยค่ะแล้วแต่ว่าอนาคตจะจะพาเราไปไหน
เออ ใช่
ที่ไหนแบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องเรือนหอ
ยังยัง ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ